สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะชัย ครุฑแย้ม
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงวาสนา วงห่าน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายขจรศักดิ์ สุขอิ่ม
สวัสดีค่ะข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงศิริวิมล สอนน้อย สวัสดีค่ะข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงพลชมพู จั่นรัตน์
วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิต
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ 1. อธิบายการเกิดไฟฟ้าสถิตได้ 2. อธิบายการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าได้ 3. อธิบายสมบัติของการประจุไฟฟ้าได้
ส่วนอุปกรณ์นะคะ 1 หวี 2 คือกระดาษที่ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
เริ่มทำการทดลองนะครับนำหวีที่ไม่ได้ทำอะไรมาจุ่มกับกระดาษ จะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อนำมาถูกับผม และนำมาจุ่มกับกระดาษ จะเกิดไฟฟ้าสถิตครับ เหตุผล
ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเกิดการปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิต แต่เมื่อถ้าหวีมีสถานะเป็นกลางกระดาษจะไม่ติดกับหวีขึ้นมา
กลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการทดลองเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ